สวัสดีค่ะ อยู่กับแอดมินเพียร พารวย ชาแนลนะคะ กับแนวทางนะคะฮานอยเม็ดเดียวนะคะ ก่อนไปรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางนะคะ แอดก็มีคำเตือนเช่นเคยนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะคะสำหรับวันที่ ยี่สิบเก้า นะคะ เป็นไงบ้างนะคะ เข้า ศูนย์สามสามศูนย์ นะคะ รอบปกตินะคะ ใครตามแอดก็ยินดีด้วยนะคะ เข้าตัวเน้นด้วยนะคะ แต่เน้นรอบให้ไม่ถูกนะคะ เน้นรอบให้ไม่ถูกนะคะ เน้นกิจกับพิเศษนะคะ เข้ารอบปกตินะคะ เข้า ศูนย์สาม ตรงๆ ตัวเน้นตัวฟันและตัวอัดเนาะ ก็ไปลุ้นต่อตามต่อนะคะ ของวันที่ สามสิบ กันเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดแนวทางต่อๆไปเนาะ มาดูนะคะ เม็ดเดียววันที่ สามสิบ นะคะ เดือนสามนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ แอดให้เด่นนะคะ หนึ่ง วิ่งรูดนะคะ ตัวเจาะนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า นะคะสำหรับตัวเจาะนะคะ ไปกับบนล่างด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ แล้วก็ทุกคอมเมนต์นะคะ ที่เข้ามา คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กับแอดนะคะ มาดูตัวฟันนะคะ หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สี่ หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง นะคะสำหรับเด่นหนึ่งตัวฟัน หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ และ หนึ่ง ห้า นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ